การอ่านเนื้อหาของพระกรุเมืองกำแพงเพชร พระกรุเมืองนครชุม หรือกรุฝั่งลานทุ่งเศรษฐี พระกรุเนื้อดินเก่าฝั่งนี้ จะมีเอกลักษณ์ของดินกรุที่สวยงาม ผิวดินเก่า จะมองเห็นแร่ว่านดอกมะขามสีแดงสดใส เนื้อดินอายุ 600 ปี จะมีลักษณะเก่าแห้งผิวพระเป็นเนื้อดินละเอียด มันแห้งและหนึบนุ่ม ซึ่งของปลอมทำเลียนแบบได้ยากมากๆ ขอบด้านข้างของพระกรุฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะชำรุดเสียหาย ซึ่งเกิดจากน้ำท่วมกรุซึ่งเกิดขึ้นทุกปีในช่วงหน้าฝน คราบกรุสีขาวอมส้มอ่อนๆ คือคราบตะกอนดินที่น้ำผัดพามาจากผิวตามองค์พระทั่วทั้งองค์คนสมัยก่อน จะใช้ใบตองแห้งขัดเช็ดทำความสะอาด จนเห็นเนื้อในของพระที่เปิดผิวเอาคราบกรุและสิ่งสกปรกออกไปแล้ว บางส่วนเนื้อดินจะมีความละเอียดอ่อนและนุ่มยิ่งถ้านำไปตากแดดแล้ว เนื้อดิน จะมีความแข็งแกร่งเป็นหิน แต่ผิวพระยังดูหนึบนุ่มละเอียดมันแห้งเช่นเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนี้คือจุดเรียนรู้ที่คนรุ่นเก่าสอนผมให้จดจำมันคือ ความรู้แจ้งเห็นจริง ซึ่งความรู้ในตำราไม่มีสอน ผิวด้านหลังของพระทั้งสององค์นี้เนื้อดินจะมีการระเบิดเสียหายจากในกรุซึ่งจุดนี้ของปลอมไม่มีการทำเด็ด ขาดการเรียนรู้ดูพระกรุเมืองนี้ ควรมีทักษะ3อย่างด้วยกัน เช่น การวิเคราะห์จากแม่พิมพ์ พระทุกองค์ในกรุจะมีความคมลึกชัด ไม่ตื้นเบลอแบบพระปลอมเด็ดขาด การวิเคราะห์เนื้อหามวลสารของพระทุกองค์ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง และการอ่านแร่ว่านดอกมะขามในเนื้อดินทุกองค์ พระแท้ต้องแท้ทั้งหมด จะไม่มีของปลอม และแท้ในองค์เดียวกัน ซึ่งเราจะวิเคราะห์พระแท้ทั้งกรุได้เราต้องเห็นพระแท้ให้มากพอ ซึ่งความรู้จะเกิดจากประสบการณ์จริงเท่านั้น เราควรศึกษาพระด้วยตาอย่าศึกษาด้วยหู แล้วทุกท่านจะประสบผลสำเร็จ จะได้ไม่ยากก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังจนจบหวังว่าภาพและเสียงนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ความรู้ดีๆยังมีอีกมากมาย ซึ่งผมจะนำมาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันในคลิปต่อๆไปอีกครับ สวัสดีครับ